เฮ็ดมาม่านะ
เฮ็ดที่แล้ว สมุดดินสอโรงเรียนเด็กน้อยไปหนองแป่น
โอ้
โอ้เทื่อแรกที่หลวงปู่
ตอนเขามีโรงเรียนอยู่น่ะติ
เทื่อแรก
เขาเปิด
โรงเรียน
ที่หลวงปู่ ไป
มอบทุน
ทานเงินบ่ครับ
มอบเท่าไหร่
2,000 แต่ที่แรก
2,000ตะกี้มันก็หลายอยู่เด้อติ
ปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนบ้านหนองแป่น
ปีใดครับหลวงปู่ครับ
นายเทิดธรรมบุตรคำโชติครูใหญ่โรงเรียน
โอ้
เป็นผู้รับมอบ
ตาเทิดตาเทิด
ตั้งแต่
แม่บำเพ็ญ
แต่ปีใดครับหลวงปู่
ตาเทิดธรรม ข้าวเปลือกให้ตะกี้มีข้าว ธนาคารเขา
ธนาคารเขา
แม่นแม่น
ธนาคารเขาเลยล่ม <laughs> มันเป็นไปบ่ได้ธนาคารเขา ลูกมันนี่โดน
ผู้ใดครับนั่นหลวงปู่
นี่ ลูกงาม
อันนี้รูป ในศาลา
แต่สลา
ครับ
ตอนได้พระครูใหม่ที่นี่
ครับ อันนี้รูปในเจดีย์
ฉลองเจดีย์
ฉลองเจดีย์
นี่สิมีลูก หลวงพ่ออยู่ตัวนี้ เนี่ย
อิหยังครับนี่หลวงปู่ครับ
อยู่ในนี้มีแต่ พระเอียงพระ สมเด็จที่เฮ็ดเอา
โอ้ปีหลวงปู่เฮ็ดสมเด็จ
โอ้โดนแล้วยัง รูปยังดีอยู่
ถือว่ากล้องดีแล้ว
นี่อันนี้คือ
กล้องนี่เป็นกล้อง
ถือว่ากล้องราคาแพง
กล้องประกิตนี่ล่ะคือ
มันค่อยได้โดนปัน
ท่าน
ไม่ว่าแม่นอยู่ดอกลูกเขยแม่บำเพ็ญ
อันนี้ อยู่ในเจดีย์นะครับ
นี่มันอยู่ทางนอก
โอ้อยู่ข้างนอก
ตอนฉลองหรือตอนฉลองบัดนี้
ครับ
รูปแบบนี้ ที่จริงมันรูปหนึ่งมันเห็นหลวงพ่ออยู่ แต่ว่าเรื่องนี้บ่เห็น
นั่นล่ะครับหลวงปู่ผมอยากได้รูปหลวงปู่กับ หลวงปู่บุญทันอยู่นำกันนะ
นี่
นี่นี่
ครับโอ้นี่ครับ
นี่นี่นี่
ครับผมขออนุญาตนะผม
ชัดเจนเลยนะนี่ชัดเจนเลยสองอัน
สองรูป
นี่ครับ
แม่น
อยู่ในเจดีย์เด้
นี่ในเจดีย์นะครับ อ๋อครับผม
เฮ็ดยังไงรอดนะ เอ๊ะ
ครับ
เฮ็ดภาพยังไงรอดขยาย เพราะว่ามีสองชั้นสององค์
นี่สมไหม
สองไหมแต่ก็มันห้างกว่านี้ได้ว่าที่อันมาอยู่ที่แรกอ่ะ
โอ้ห่างแล้ว
พระมาได้ใส่บัตรมาหากู
ทั้งสุรินทร์ทั้งบุรีรัมย์พุ่นละ
โอ้
มาอยู่
มาจากองค์
ช่วงนั้นมีสองสามองค์ด้วยทั้งมันพระทั้ง
ปีใดครับหลวงพ่อ
พอดีมาอยู่นี่เขาเจ้าเลย
จำปีได้ป่ะ ปู่จำพศได้บ่
มันก็บ่ได้จำ
<laughs> จนว่ามันนี่ได้เฮ็ดไหมล่ะวะติ
เออ
พอหมานมาเฮ็ดอันนี้ไหมติปู่
เฮ็ดเอาบ่ประมาณนั้น
ติ
ก็มั่งหลังนั้นล่ะมาเหลือเศษได้ได้ก็เฮ็ดขึ้นสังกะสีก็เอาเก่า
อีหยังหลวงปู่ว่าอี20บาทครับมื้อนี้
บ่ได้เอาของใหม่เอา
มีเงินติดตัวมา20 บาท
ของใหม่แต่เสา
เออ
อีหยัง20บาทหลวงปู่
ฮะ
ว่าหยังครับ
20 บาท
มีเงินอีหยัง20บาทครับหลวงปู่ครับ
ปู่ว่ามีเงิน20 บาทสิมาอยู่นี่ที่แรกอ่ะ
ที่แรกมีเงิน20 บาท
เออ
แล้วเจ้ามารับไป
สมัยนั้น
บ้านก็เลยเอานี่ค่ารถ20 บาทซั่นเด้อ
เออ
ท่านสมบัติ
โอ้เล่นเลยทำบุญทำเด้
เพิ่นมาขอ
มาอยู่ที่คอย ได้นั่นได้นี่ก็ บ่มีแนวใส่เฮ็ดหยังมาซั่นเนาะ โอ้ยเห็นเพิ่นท่านคือจังดีแท้จังก็เลย มีเท่าใดก็ โอ้ยเอาดินสมุดดินสอมาแจกโรงเรียนเด็กน้อยมึงดูซั่น
ปีแรกหลวงปู่แจกอยู่ใดครับ
ปู่ โรงเรียนไหนก้อนหมู่
นี่โรงเรียนน้องแฟน
น้องแปนน่ะติ
สมัย
อันนี้จะขนนักเรียน
ตาเถิดถ้ำมาอยู่
มีนักเรียนจะขน
โอ้
จัก บ่หลายดอก
พอ30 คนบ่
ก็อาจสิถึงโหจักช่วงนั้น
มันเป็นเด็กน้อยอยู่ได้ติเป็น
ช่วงนั้นบ่ทัน
นักเรียนประถมน่ะติ
บ่ทันน้อยปานใด
หลวงปู่ปีแรกหลวงปู่แจกหลายไหมหลวงปู่พอจำได้บ่ครับ
มีมาม่านั่นแหละ
เออแจกมาม่า
มาม่า
มาซื้อมาเป็นลัง
โอ
แจกผู้ละห่อ
้ เงินแจกบ่เงิน
ฮะ
เงินแจกบ่
ก็ ช่วงนั้นก็แจกอยู่มีอยู่ในรูปในนี่มี
ครับ
หลายปานใดให้เงิน
มีอยู่รูปตาเถิดถ้ำมี แจกมาม่ามีอยู่นี่
หลวงปู่ว่าพาไปยามวัดบ้านค้อติครับ
ฮะ
ผมอยากไปเห็นหม้องหลวงปู่อยู่วัดบ้านค้อไหมครับ
กุดหลวงปู่ยังบ่หึ
กุฏิไหมครับ
ฮะ
กุดหม่องกุดปู่อยู่บ้านคอมียังบ่
บ่ยังดอกเพิ่นมั่งเฮ็ดใหม่เบิดแล้ว
เฮ็ดไหมติ
โอ้ครับ
ปู่เหลียวเบิ่งอยู่บ่ ตอนไปน่ะตอนพาไป
ก็เบิ่งอยู่เพิ่นเฮ็ดใหม่หมดมีแต่หลังใหญ่ๆนี่บ่เห็นดอกมันเก่า
มันบ่เห็นได้หรอที่หม่องเคยอยู่ ก็ไปน้ำเลาะกับเราสามเสียแล้ว
เพราะว่าแต่ไปอยู่มันก็ห่างแล้ว
ครับ
แต่ไปอยู่มันก็ห่างแล้ว
เราสี่เบิ่งอยู่ไหนอยู่ไหนตั้งแต่
เพิ่นมั่งเฮ็ดใหม่
ย่างจากนี่มานี่เราสี่เบิ่งว่า
ช่วงเพิ่นอยู่
บัดนี้ไปบ่มีอะบ่เห็นแล้วนะ
เพิ่นก็มั่งเฮ็ดใหม่ สองเก่าบ่ยังดอก
แต่กี้หลวงปู่ไปอยู่วัดบ้านค้อ กับหลวงปู่บุญทันอยู่กับองค์ครับตอนนั้น
อยู่อีหลีก็2 ปี 3 ปีนี่ล่ะ
อยู่สองสาม
มีพระหลายบ่ปู่ ตอนปู่อยู่น่ะตอนปู่อยู่
ช่วงนั้นก็หลายหลายอยู่เต็มศาลาล่ะ
โหโธ
อ๋อครับ
ช่วงนั้น
ประมาณเท่าไหร่
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่ พระเจ้าองค์
ก็เป็น10ล่ะ
ไป
โอ้
มาๆอยู่บ่ติครับ
แล้วช่วงนั้นก็9องค์10องค์
บัดที่นี่หลวงปู่คือได้มาบ้านหัวหน้าก็ครับ
เพราะว่าพระก็ มาบวชก็บ่ทันได้แตกกัน
จังใดค่อยมาอยู่พี่ได้มาอยู่พี่ จังใดค่อยได้มาอยู่บ้านหัวนะ
มันก็สิได้มาก็เคยเที่ยวไปเที่ยวมาก็เคยมาแวะ
แว่น่ะ
ที่แรกอีหลี หลวงพ่อวัดพระบาทล่ะเพิ่นอยู่นี่
หลวงปู่โสม
รู้ชมน่ะ เพิ่นอยู่นี่เด้แต่ก่อนเด้
ก็เลยมาพักอยู่นำเพิ่นอยู่นี่
อ๋อครับ
ก็เลยไป โดนมาก็ช่วงสิมาอีหลีก็แม่นหลวงพ่อ อยู่ในวัดบ้านนี่ก็เป็นคนวัดเดียวกัน
หลว
เพิ่นมาอยู่นี่เด้บัด
งปู่หยังกับผมชื่อเลา
ก็สิได้มาอีหลีนี่
หลวงปู่หยังบ้าน
หลวงตาละก้อ
หลวงปู่หยัง
ครูสุวัฒน์นะ
หลวงปู่พระครูสุวัฒน์ครับผม
สุวัฒน์สุวัฒน์สุวัฒน์
ก็พี่น้องกันนามสกุลเดียวกันนะ <laughs> เพิ่นมาอยู่ก็
โอ้
เพิ่นเป็นอุปัชฌาย์ได้บ่เนี่ย
เจ้าคุณสมเนี่ยอยู่นี่ก่อนปู่เหรอวะเต้ โอ้ เขาคืออายุบ่หลายคือปู่หั่น
ฮะ
อายุเขาคือบ่หลายคือปู่
ก็
บวชแต่น้อย
เบิ่นเปิดก่อน
บวช
3-4 ปีแล้ว
โอ้
เขาพรรษาหลายกว่าเด้แต่
หลวงปู่
แต่ว่า
อายุเขาหน่อยเด้
อายุอาจสิน้อยกว่า
สมน่ะสมน่ะ
อาจสิน้อย
รองเจ้าคณะจังหวัดแล้วนะ
บัด
อาจสิน้อยกว่าจักหน่อย
อ๋อครับคือหลว
แต่ว่าพรรษาเพิ่นบวชก่อน 3-4 ปี
เออเขาแก่พรรษา
งปู่มาอยู่ปีบ้านเฮาปี30แม่นบ่ก็ครับ
ฮะ
ปู่มาปีไหนฮะปีพศไหนฮะ
มัน30
30ติ
29
29
29ซ้ำ
29หรือ30นี่ล่ะ
ครับ มาอยู่กับหลวงพระครูพระหลวงปู่สุวัฒน์ เป็นพี่น้องกันติครับหลวงปู่
สุวัด สุวัดไปวัดบ้าน
วัดบ้าน
โสมอยู่วัดนี่ อะไรบ่โสมอยู่วัดป่า
ครับครับเข้าใจครับ
มันมีสอง
เพิ่นอยู่วัดบ้านเพิ่น
เจ้าอาวาสสมัยนั้น
เป็นอุปัชฌาย์เพิ่นมาอยู่นำมาสวดน้ำให้แนวซั่น ก็เลยมา
เพิ่นบ่ได้อุปัชฌาย์คือปู่เด้แม่นบ่ ปู่สมน่ะ
บ่
เอ้ยสุวัฒน์
บ่
หลวงพ่อบ้านดอก
น่ะเด้
หลวงปู่วัดพระบาทนี่เพิ่นมาอยู่
ปู่ได้อุปัชฌาย์มา
หลวงปู่ครับ
ก็บ่โดนเพิ่นก็ไปอยู่วัดพระบาท
หลวงปู่
เพิ่นบ่ได้อยู่นี่อีหลีว่าน่ะ
<coughs> หลวงปู่ครับ
ฮะ
ผม ได้ยินตามานประกาศตะกี้ว่าหลวงปู่ อันสวด ลงอุโบสถนี่หลวงปู่สวดไว้หลวงปู่สวดจักนาทีครับ
หืม
ตอนหลวงปู่ปั่นปาฏิโมกข์หลวงปู่ปั่นจักนาทีครับตอนหลวงปู่เป็นหนุ่มอยู่พู้น
ไม่
227ข้อน่ะ จำได้บ่
<laughs> ได้ก็45นาทีแล้วอยู่
45 มาตรฐาน
ป๊าด 45นาทีถือว่า ไวอยู่ติครับหลวงปู่ครับ
45นาที
มันก็บ่ค่อยมีคนได้จังซี่แหล้วหน่อยเด้ที่ได้
อ๋อครับ
เพราะอาจารย์นี่ก็ได้นะอาจารย์ยังนะ แจ็คนะ
หลวงแจ็คครับ
ได้บ้านแห่งชาติ ฟัง เราว่าฟังบ่รู้เรื่องดอกว่าซั่น มันล้ำกับล้ำบ่ม่วนนะคันหมอลำว่าซั่นว่า มันบ่เข้าแขน
เออ
มันบ่เข้ากองเข้าแขนจังซี่ล่ะ
เออ
ว่าได้ซื่อๆว่าติ
ว่าจื่อได้
ว่าจื่อได้ซื่อๆความจำดี
ว่า ว่าฟังแต่เจ้าของ <laughs> บ่
คนอื่นฟังบ่ได้
ผู้อื่นฟังบ่ได้ บ่ว่าดังบ่ว่าบ่มีเสียง
หลวงปู่ครับ ห
ตะกี้
ลวงปู่มาอยู่บ้านเฮาเด็กแรกนี่ มีพระจักองค์ครับหลวงปู่
ฮะ
หลวงปู่มาอยู่วัดแรกๆมีพระจักองค์ครับ
นี่พระจากองค์อยู่น่ะ อยู่น่ะปู่มาอยู่
โอ้ย
ปีแรกนี่
สามองค์สี่องค์นี่ล่ะมาอยู่ที่แรก
สี่องค์เท่านั้นเนาะ
อืมครับ
พระบ่หลาย
อย่างหลายก็สี่องค์
พระบ่หลาย ที่แรกพระบ่หลายเพราะว่ามันบ่มีผู้อยู่เป็นหลักฐาน
ครับไปไปมาๆ
โอ้ไปไปไปมาไปเรื่อยมาเรื่อยจังซี่
อันน่ะ
ครับ
ผู้อยู่เป็นหลักฐานบ่อัน ผู้มาอยู่แน่ก็หนี
ครับ
ผู้ใหม่ก็มา
เสียดแน่กันนี้ดิ
บัดนี้ บัดนี้ผมเคยถาม หลวงตางวนหลวงตางวนว่าหลวงปู่ไปถีบจักรยานอยู่อุดร หลวงปู่ถีบโดนบ่ครับถีบจักปีครับอยู่จักปีครับ
ว่าจั่งใด
จักรยานหยังสามล้อน่ะติ
ถีบสามล้อไหมครับหลวงปู่
เคยไปถีบสามล้ออยู่อุดรบ่ตอนเป็นหนุ่มอ่ะ
เคยอยู่
เออโดนบ่
<laughs> ฮะ
โดนบ่
เป็นเดือนนี่ละ
โอ
ติ้
บ่ตั้งไปหา
จังค่อยมาบวชติปู่
บ่แม่นไปเฮ็ดไปเที่ยวซื่อ
ไปเที่ยวซื่อๆ
โอ้เลยไปลองเบิ่งมาติ
บ่แม่นไปหา ตั้งใจไปเฮ็ด
บ่ตั้งใจไปดอกเด้อติ
ไปเที่ยวไปหยังเฮ็ด
อะลองเบิ่งดูติ
เล่นไปซื่อ อยู่ขอนแก่นหมู่นี่ก็ เฮ็ดเล่นอยู่คือกัน
ผมพาหลวงปู่กลับบ้านปีนั้นหลวงปู่ว่า คลองลอยน้ำหลวงปู่หาบไข่เป็ดมาขายหลวงปู่จำได้บ่ครับ ที่หลวงปู่รับจ้างหาบไข่เป็ดมาขายในเมืองไหมครับ
อยู่บ้านปู่
หลวงปู่จำได้บ่
ไปหยัง
เลี้ยงเป็ดขายไข่น่ะ
ครับ
โอ้สมัยนั้นมีบ้านนั้นแม่เลี้ยงแนวเดียว
เออ
โอ้ครับ
เพราะว่าบ่มีไร่บ่มีโคกบ่มีไร่
ครับ
บ่มีหม่องทำมาหากินดอกว่าติ
บ่มีแนวเฮ็ดทาง
เลี้ยงเป็ดขายไข่เป็ดว่า
มีแต่มันมีหนองบ่ล่ะหนอง
ครับ
มันมีหนอง
มันยาวมันกว้างก็ลงไป ก็ต้องเฮ็ดแนวนั้น
ครับ
บ้านมี30หลังก็มี30หมู่ละเป็ด
30 <chuckles> เป็ดหมู่ละเป็นร้อย200พู้นติครับ
เพราะว่ามันบ่มีแนวเฮ็ดแนวอื่น
ครับ
ปลูกผักปลูกหญ้าก็ บ่ได้ ต้องเฮ็ดแนวนั้น
อืม
ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว
<chuckles> ซุมื้อนี้บ่มี
ซุมื้อบ่มีแล้ว
อืม
มันคือคนอยู่ในตลาด
อยู่ไส
เฮ็ดหยังก็ต้องขายของ
โอ้สมัยนั้นใกล้ตลาดครับ
รับจ้าง
ในเมืองอ่ะ
เราอยู่นำบ้านนอก ไร่
ครับ
เฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่อ้อย บ้านนั้นมีหนอง มีน้ำ
หนองใหญ่ว่าติ
ก็เลยเลี้ยงเป็ด
น้ำบ่แห้งจักเทื่อว่าติ
น้ำบ่แห้งแต่กี้บ่แห้งดอก
มันเลี้ยงได้คันน้ำบ่ขาดเนี่ยเลี้ยงเป็ดได้
มันหนองก็กว้าง คนก็บ่ทันบุกเอา
ครับ
ซุมื้อนี้หนองหายแล้ว
หลวงปู่บวชที่แรกบวชอยู่วัดใด
วัดศรีจันทน์นี่แหล้ว
วัดศรีจันทร์
เออ
ผมอ่านในประวัติหลวงปู่ หลวงปู่ไปอยู่นำหลวงปู่ ฝั้นติครับแต่หลวงปู่ห่มขาวอยู่แม่นบ่ครับ
บวชอยู่นี่ซื่อๆ
เดี๋ยว
เขานางเกเรไปเขานางอยู่ถ้ำขามพุ่นน่ะ
ถ้ำขามวัดถ้ำขาม
คำ
นำ
พระ
หลวงปู่ฝัน
นำหลวงปู่ฝั้น
โอ้ยแม่นล่ะ
ครับ
หลวงพ่อนี่ล่ะพาไปที่แรก
หลวงพ่อใดครับ
ออกจากบ้านไป
หลวงพ่อใดพาไปปู่
พ่อ สุวัดอยู่วัดบ้านเนี่ย
โอ้หลวงพ่อสุวัฒน์อ๋อครับผม
โอ้ หลวงพ่อวัดบ้านพาไป
เพิ่นเป็นผู้พาไป
เข้าไปอยู่น้ำหลวงปู่ฟัน
ครับ
พอออกบัดเคยไปอยู่นำหลวงปู่ฝัน
ครับ
ก็สิได้ไป
เออนี่แหละนะประวัติ
ก็ได้ยินข่าวว่าหลวงปู่ฝันอยู่อำเภอพรรณนาว่าซั่น เฮ้ยไปพุ่นแล้วว่าซั่น
พันนานิคมสกลนคร จากปู่ฟันไปไสบัดนะปู่
เขาไปเพิ่นหมดบ่อยู่วัดทั้งลุ่มเพิ่นหมดไปอยู่ถ้ำขาม ก็เลยเฮ้ยไปพุ่นละเฮานำไปฮอดเพิ่นพุ่นแล้วว่าซั่น
จากปู่ฟันไปอยู่ไสปู่
เดี๋ยวเราเว้าแล้วครับเรื่องไปอยู่นำ หลวงปู่ฝั้น
โอ้ยแต่ปู่ฝันนี่ตอนนี้บ่ทันได้บวชดอกนี่
หลวงปู่ไปห่มขาวอยู่นำเพิ่นจัก
ตอนไปนี่บ่ทันได้บวช
หลวงปู่ไปห่มขาวอยู่นำหลวงปู่ฝั้นโดนปานใดครับ
หรือว่าไป
โอ้บ่ทันบวช
หา
บ่ทันบวชครับ
เตรียมสิบวชว่าครับไป
ไปหาศึกษา
ศึกษา
คันแม่น หมอลำก็เรียกว่าไปหา
ซ่อม
เรียนวิชา
<laughs>
เลยไปเห็นนั่นก็ไป กลับบ้านนั่นสิอยู่นี่ดอกว่าซั่นก็เลยอยู่หั่นเดือนหนึ่งพู้นแหล้ว
โอ้อยู่เดือนหนึ่งหลวงปู่อยู่ห่ม
อยู่เดือนหนึ่งเพิ่นกลับลงมาก็ลงมานำเพิ่นล่ะ
ครับ
ลงมาเพิ่นจังได้เวลา ฮอดไปบวชบ้านเฮาพู้นล่ะว่าซั่นแล้วก็มา เลย